เชิญท่าน อรรถกรครับ ตามด้วยท่านนิติพลผิวเหมาะ
กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมอรรถกรศิริลัทธยากรนะครับสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐ จากจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ขออนุญาตอภิปรายให้ความเห็นเกี่ยวกับการเสนอแก้ไขร่างพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ในวันนี้ นะครับซึ่งผมเข้าใจว่าจุดมุ่งหมายเนี่ย ก็เพื่อที่จะให้มันไปสอดคล้อง หรือเข้ากับหลักเกณฑ์ขององค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก เพื่อ ที่ประเทศไทย จะได้รับสิทธิในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกภาคีของไวโป้นะครับหรือว่าภาคีสนธิสัญญาว่าด้วยเรื่องลิขสิทธิ์ ซึ่งขณะนี้มี 96 ประเทศที่เป็นสมาชิกภาคีอยู่นะครับ ท่านประธานครับเราทราบกันดีครับว่าทุกวันนี้เนี่ย ในประเทศไทย ในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ โดยเฉพาะในช่องทางผ่านสื่อดิจิทัลเนี่ย กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับการจำนวนชิ้นผลงานก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากเทคโนโลยีในวันนี้เนี่ยมันเอื้ออำนวยให้ใครก็ได้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ที่มีความสามารถนั้น ได้ทำงานผลงานออกมา ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นหนัง แอนิเมชันหรือว่าเกมนะครับ ผลงานเหล่านี้เนี่ยครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือมีหัวสมอง ก็สามารถทำได้ ผมก็เห็นด้วยครับและผมก็เชื่อว่ารัฐบาล ก็ควรที่จะมาสนับสนุน ช่องทางในการสร้างสรรค์ผลงานของพี่น้องประชาชนคนไทย นอกจากสนับสนุนแล้วเนี่ย ผมยังเห็นว่าหน้าที่หลักหน้าที่หนึ่งของรัฐบาล ของกระทรวงพาณิชย์ นั่นก็คือจะต้อง ช่วยออกมาตรการครับ ในการป้องกัน ไม่ให้คนไทยนั้นถูกขโมยผลงาน ไม่ว่าจะช่องทางใดก็ตาม จึงเป็นเหตุผลจำเป็นครับที่วันนี้ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีด้วยความเคารพนะครับท่านจุรินทร์นะครับจึงมาเสนอกฎหมายฉบับนี้ต่อสภาต้องชื่นชมท่านนะครับ ในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยท่านก็รอ ยื่นเสนออยู่นะครับ จนมาอาทิตย์นี้ กฎหมายที่มีความสำคัญและก็จะมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนก็จะได้ผ่านสภาในวาระที่หนึ่งนี้ สำหรับผมครับในประเด็นที่มีการแก้ไขในส่วนของสาระสำคัญเมื่อสักครู่นี้ท่าน รองนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้ชี้แจงต่อสภาไปค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะในสาระสำคัญที่เกี่ยวกับ บทบัญญัติที่เรียกว่าการแจ้งนำออก โดยทุกวันนี้ครับ ถ้าผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แล้วผมไปเจอว่า ผลงานของผมมีการถูกนำไปใช้โดยคนอื่นโดยไม่ได้รับการอนุญาต กระบวนการเป็นยังไงครับท่านประธานครับ ผมเนี่ยจะต้องไปฟ้องศาลก่อน แล้วรอให้ศาลนั้นตัดสินให้คดีถึงที่สิ้นสุดก่อน ผมถึงจะไปแจ้ง กับผู้บริการทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าเจ้าของเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้นะครับ ให้เขาเอาผลงานของผมที่โดนกล่าวอ้าง ออกไปจากหน้าเว็บเพจของเขา โดยการแก้กฎหมายฉบับนี้ มันจะช่วยครับ ช่วยให้ตัดกระบวนการทางด้านศาลออกไปนะครับผมสามารถแจ้งทางเจ้าของเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเจ้าของผู้ให้บริการทางอินเทอร์เน็ตหรือว่า ISP เนี่ย ให้สามารถนำผลงานของผม ที่โดนแอบอ้างนะครับ ออกจากหน้าเว็บได้เลย ซึ่งมันก็ดีครับ มันช่วยลดกระบวนการ มันช่วยลดระยะเวลาให้กับผู้เสียเปรียบ แต่อย่างไรก็ดีครับผมก็ยังมีความกังวลในประเด็นดังกล่าวนะครับเพราะว่า มันก็มีบางกรณีครับ ที่เกิดจากการกลั่นแกล้ง มีการกลั่นแกล้งเพื่อธุรกิจนะครับทำให้คู่แข่งนั้นเกิดความเสียหายได้ยกตัวอย่าง อยู่ๆก็มีคนมาแจ้ง ว่า ผมเนี่ย ใช้ผลงานที่ไปเอาของคนอื่นมา ผมก็เกิดความเสียหายครับ ดังนั้นเพื่อให้มีความสมดุลนะครับผมจึงขอเรียนเสนอผ่านท่านประธานไปยัง ทางคณะรัฐมนตรีนะครับ ผมเห็นว่ามันมีปัญหา ของการบังคับใช้กฎหมาย โดยเฉพาะกฎหมายลิขสิทธิ์ในประเทศไทยครับ และผมเชื่อว่าในเมืองไทยกฎหมายลิขสิทธิ์ ก็ยังไม่ได้เป็นที่ กว้างขวางโดยเฉพาะกระบวนการของทางตำรวจผมยกตัวอย่างครับ ก็มีการไป ฟ้องเรื่องลิขสิทธิ์ ผ่านทางสน.ต่างๆแต่ถ้าตำรวจที่รับเรื่อง เขาไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับที่หลายๆครั้ง ตำรวจเขาก็จะไม่รับเรื่องของผู้เสียหาย ดังนั้น ในเมื่อมี ปัญหาในเรื่องนี้แล้ว ผมจึงอยากนำเรียนให้ กรรมาธิการครับที่จะเข้าไปทำหน้าที่แก้ไขกฎหมายช่วยพิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของโทษของ กฎหมายลิขสิทธิ์ ถ้าเปรียบเทียบกับกฎหมายอาญาแล้วเนี่ยโทษในด้านพรบลิขสิทธิ์ถือว่าเบามากๆครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ คนฟ้องเนี่ย ให้ตัดเรื่องการยอมความออกไปเลยให้ถ้าใครฟ้องก็ให้ถอนฟ้องไม่ได้ เพื่อที่จะป้องกัน การกลั่นแกล้งในที่สุดครับประเด็นที่ผมเป็นห่วงก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ด้วยความเคารพท่านประธานครับส่วนตัวแล้วผมเห็นด้วยนะครับกับการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับนี้ และก็เห็นว่าถ้าประเทศไทยเรานั้นสามารถเป็นสมาชิกของภาคีไวโป้ได้ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้สร้างสรรค์ผลงานในประเทศไทยผู้สร้างสรรค์ผลงานในประเทศไทยก็จะสามารถแสดงผลงานของพวกเรา ไปในทุกๆที่ในโลก โดยมีเกราะป้องกันครับ ก็ ขอฝากประเด็นที่ผมได้อภิปรายไว้ด้วยครับกราบขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับต่อไป